สารคดีไดฟุกุสตรอเบอรี่
กว่าจะเป็นไดฟุกุลูกเท่าไข่ห่านนี้นั้นเธอผ่านอะไรมาบ้าง
ไปชมกันเลยนางสาวมักเกิลมาเยี่ยมชมแหล่งผลิตสตรอเบอรี่ชาติ
ค่ะ รสชาติ
แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาปั้นไดฟุกุกัน
จะอร่อยไหมอยู่ที่ผลสตรอเบอรี่เลยค่ะและที่ดิฉันประทับจิตประทับใจที่สุดก็คือสายพันธุ์เกาหลี
หอมๆมากนะคะ
เขาจะมีความหอมลูกโตแล้วก็ใหญ่รสชาติหวานละมุนลิ้น
ใหญ่ๆแบบนี้เลย น่าปั้น
เอาเป็นว่าแต่ละสายพันธุ์มีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน ในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นเป็นสายพันธุ์ออสเตรเลียนะคะซึ่งตอนนี้หมดฤดูกาลไปแล้ว
ซึ่ง
ดิฉันเริ่มจากการคัดไซส์ก่อนเลยหนึ่งกล่องคัดได้ไซส์ประมาณห้าลูกที่เหลือก็ไปทำอย่างอื่นฉะนั้นเนี่ยกว่าที่ฉันจะได้ไดฟุกุมาขายให้เธอเนี่ยไซส์ที่ต้องตาต้องใจแบบลูกบักเป้งอ่ะมันมีน้อยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ เอา
ฉะนั้นขอยกหน้าที่การจองให้เป็นของคุณลูกค้าแล้วกันนะคะ ทางแม่ค้าจะคัดเลือกไซส์ที่ใหญ่แล้วก็กำลังดีที่สุดดีนะคะ
ดูให้
ไม่ให้มีแผลใดๆเลยนะ ผลแต่ละผลต้องเต็มร้อยทั้งนั้นนะคะที่ลูกค้าเอาไปค้างไว้เราก็จะแนะนำว่าทานเลยดีที่สุดทำการช้าล้างละค่ะ
นะ เพราะบาง สุด
แล้วก็เตรียมแป้งให้เรียบร้อย ใช่ค่ะ เครื่องตีดิฉันสั่นประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ลิตรขอโทษที่ทรมานเธอนะ
เตอร์
สตรอเบอรี่ที่คว้านนำมาปั้นกับถั่วแดงถั่วแดงของเราไม่ได้หวานมาก
แดง
เรียกได้ว่าทานคู่กับแป้งแอมกับสตรอเบอรี่เนาะตัดเปรี้ยวว่าแล้วก็อยากกินเลย เราจะปั้นกันสดๆ ไม่กี่ชั่วโมงก่อนลูกค้ามารับลูกค้าจะได้รับขนมที่สดใหม่ที่สุด
ลูก
ความหนึบของแป้งเธอดูสินี่ค่ะที่สุดความอร่อยปัดผงเอลซ่าเนาะ
และ
ไดฟุกุแปลว่าโชคดี ขอให้ทุกคนที่ได้ทานโชคดีนะคะ